เหรียญทองชนวนครับ เหรียญรุ่นแรกนะ เป็นเนื้อทองชนวน ของหลวงปู่ทองมีสุจิโตแห่งวัดบ้านแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ เหรียญนี้ได้มาใหม่นะครับ ที่ผมนำมาลงคลิป เป็นเหรียญเนื้อทองชนวน ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกในรอบ เก้าสิบห้า ปีของท่าน ปัจจุบันท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความจำดีเป็นเลิศ ลายมือการจารอักขระเลขยันต์นั้นสวยงามมาก และได้มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกนี้ขึ้นมา เหรียญนี้แช่น้ำมนต์ในภาพนะครับ เป็นเหรียญชุดที่แช่น้ำมนต์สามเดือนเต็มๆเสกในไตรมาสนะครับ แต่รวมระยะเวลาทั้งที่ก่อนจะก่อนที่จะเข้าพรรษาและหลังเข้าพรรษาเนี่ยห้าเดือนเต็มนะที่ปลุกเสกไม่ธรรมดาครับ ต้องรอรอแบบอย่างมากเลยนะครับ ที่หลวงปู่กว่าจะปลุกเสกเสร็จนะครับ เป็นการ ปลุกเสกที่เข้มขลังจริงๆนะ พระชุดนี้จะวางอยู่ในกุฏิของท่านตามภาพนะครับนี่กุฏิตรงนี้เลยนะ และจะเสกทุกคืนนะเสกทุกคืนอัดพลังทุกคืน และมีพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับ หลังจากออกพรรษาแล้วนะ แล้วก็นำมาแจกจ่ายให้ผู้ที่ร่วมทำบุญกันนะวันนี้ได้มีโอกาสได้เช่ามา เนื้อทองชนวน เห็นคราบดำๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นตำหนิพระนะครับ นี่คือคราบที่เกิดจากการแช่น้ำมนต์นะครับ เนี่ยเหรียญรุ่นนี้ เนี่ยเป็นเย็นๆนะนะรู้สึกเย็นๆนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะนะ เป็นเหรียญที่แช่น้ำมนต์อยู่สามเดือนนะพี่ๆนะครับ ดูครับ จนแห้งคาหม้อไปเลยนะนะครับ แห้งคาหม้อไปเลย รูปอาจะมีรูปพระพุทธเนาะเนี่ยพระพุทธยังขึ้นคราบเลยนะ เพราะว่าได้ดูดซับน้ำมนต์เข้าไปนะครับ ถือว่าเข้มขลังนะ องค์นี้คลาสสิกมากนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สนิมนะ เป็นคราบนะครับ ดูสิครับ ดูหลวงปู่ สวยงามมากนะเหรียญนี่เห็นในตาเลยนะ ดูครับ สวยงามนะเป็นเนื้อทองชนวนนะ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ทองมีสุจิตโตนะนะครับ ลูกศิษย์ของเสือกลับดำทองนะนะครับ ท่านสมัยก่อนที่จะอุปสมบทเนี่ยไปอยู่ภาคใต้ สามสิบ ปีเนี่ยพูดภาษายาวีก็ได้นะ สื่อสารได้นะครับ ไปมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากมายร่ำเรียนวิชาในสายเขาอ้อ ก็ได้ไปร่ำเรียนมีครูบาอาจารย์เนาะแล้วก็ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ด้วยไม่ธรรมดานะครับเนี่ยด้านหลังเป็นพระปิดตาที่สวยงามมากนะนั่งทับศาสตราวุธมีความเข้มขลังอยู่ในตัว เห็นแล้วขลังเลยเนี่ยพูดง่ายๆดูสิครับ เห็นแล้วขลังเลยจริงๆนะ เสกจริงๆนะเสกเต็มจริงๆนะในพรรษานะแต่รวมระยะเวลานะ <laughs> ห้าเดือนนะไม่ใช่แค่สามเดือนนะนะครับ ดูครับนี่ สวยงามนะหลวงปู่นะครับ เมตตาบารมีเมตตาธรรมนะนี่ครับ ดูผิวเหรียญนะนี่ขนาดแช่อยู่ในน้ำมนต์จนน้ำมนต์เนี่ยแห้งคาหม้อเลยนะครับ ก็ถือว่ามีความเข้มขลังเพื่อจะมีพี่ๆที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรผมนะครับ